ค่ะต่อมานะคะเรามาดูหลอดเลือดกันค่ะ หลอดเลือดทำหน้าที่อะไรบ้าง หลอดเลือดนะคะจะทำหน้าที่ลำเลียงเลือดจากหัวใจไปยังอวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย แล้วก็ จะเป็นเส้นทางให้เลือดจากอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายนะคะ สามารถกลับเข้าสู่หัวใจได้อีกด้วยค่ะ หลอดเลือดในร่างกายของมนุษย์นะคะ จะมีด้วยกัน 3 ชนิด 1 นะคะจะ เป็นหลอดเลือด artery นะคะ 2 หลอดเลือด vein และ 3 หลอดเลือดฝอยหรือว่า capillary ค่ะ นี่นะคะคือหลอดเลือด vein ส่วนนี้คือหลอดเลือด artery และตรงกลางนะคะ ก็คือหลอดเลือดฝอยหรือว่า capillary ค่ะ เรามาดูหลอดเลือด artery กันก่อนนะคะ หลอดเลือด artery จะเป็นหลอดเลือดที่นำเลือด ออกจากหัวใจนะคะ ไปสู่เซลล์ต่างๆของร่างกาย ซึ่งหลอดเลือด artery จะมีผนังหนาแล้วก็แข็งแรง ไม่มีลิ้นกั้นภายในหลอดเลือดนะคะ เลือดที่อยู่ในหลอดเลือด artery นี้นะคะ จะมีปริมาณแก๊สออกซิเจนสูงนะคะ มีสีแดงจึงมักเรียกว่าเลือดแดงนะคะ แต่ว่าก็มีข้อยกเว้นนะคะ ก็คือ หลอดเลือด artery ที่นำเลือดจากหัวใจห้องล่างขวาไปยังปอดนะคะ ก็คือหลอดเลือด pulmonary artery หลอดเลือดนี้นะคะจะมีปริมาณแก๊สออกซิเจนต่ำ มีสีคล้ำก็คือเรียกว่าหลอดเลือดดำนะคะ อันนี้เป็นข้อยกเว้นให้นักเรียนจำให้ดีๆนะคะ และหลอดเลือด artery ที่ใหญ่ที่สุดก็คือหลอดเลือดเอออร์ตาค่ะ ค่ะต่อมานะคะเป็นหลอดเลือด vein นะคะ หลอดเลือด vein จะนำเลือดจากส่วนต่างๆกลับเข้าสู่หัวใจ ซึ่งภายในหลอดเลือดนะคะจะมีลิ้นกั้นภายในนะคะ เพื่อป้องกันเลือดไหลย้อนกลับ ภายในเลือดจะมีเลือดที่มีปริมาณแก๊สออกซิเจนต่ำนะคะ จะมีสีคล้ำหรือเขาอาจจะเรียกว่าเลือดดำนะคะ แต่ก็มีข้อยกเว้นเหมือนกันก็คือหลอดเลือดที่ชื่อว่า pulmonary vein นะคะ จะเป็นหลอดเลือดที่มีปริมาณแก๊สออกซิเจนสูง ก็คือจะมีสีแดงนะคะ หลอดเลือด pulmonary vein นี้จะเป็นหลอดเลือดที่นำเลือดจากปอดนะคะ เมื่อปอดฟอกแล้วก็จะนำเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้าย โดยหลอดเลือด pulmonary vein ค่ะ ต่อมานะคะ 3 ก็คือหลอดเลือดฝอยหรือว่า capillary นะคะ หลอดเลือดฝอยนี้จะเป็นหลอดเลือดที่เชื่อมระหว่างหลอดเลือดแดงกับหลอดเลือดดำนะคะ จะสานเป็นร่างแหอยู่ตามเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายนะคะ จะมีขนาดเล็กนะคะ เป็นฝอยๆ มีผนังที่บางมาก ซึ่งหลอดเลือดฝอยนะคะ จะเป็นบริเวณที่มีการแลกเปลี่ยนแก๊สและสารต่างๆ ระหว่างเลือดกับเซลล์ ค่ะ ต่อมาเป็นเลือดนะคะ นี่คือหลอดเลือด และเลือดจะอยู่ภายในหลอดเลือดนะคะ เลือดจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นี่นะคะคือเซลล์เม็ดเลือดแดง นี่คือเซลล์เม็ดเลือดขาว และนี่คือพลาสมาหรือว่าน้ำเลือดนะคะ ส่วนนี้คือเกล็ดเลือดนะคะ ซึ่งเลือดก็จะมีองค์ประกอบหลักๆอยู่2ส่วน ส่วนที่เป็นของเหลวกับส่วนที่เป็นของแข็ง ส่วนที่เป็นของเหลวก็คือพลาสมานะคะ ส่วนของที่เป็นของแข็งก็จะมีเซลล์เม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือด แล้วก็เซลล์เม็ดเลือดแดงค่ะ เรามาดูปริมาณสัดส่วนกันนะคะ พลาสมาจะมีอยู่ในเลือด 55% นะคะ ส่วนที่เป็นสีเหลืองๆนี้ ถ้าเราลองนำพลาสมามาพิจารณา จะทราบว่าภายในพลาสมาจะมีน้ำอยู่ถึง 90% ต่อมานะคะเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวและเกล็ดเลือดนะคะ คือตรงนี้จะมีประมาณ 1% นะคะ ส่วนเซลล์เม็ดเลือดแดงจะมีอยู่ในเลือดประมาณ 45% ค่ะ เรามาดูน้ำเลือดหรือว่าพลาสมากันก่อนนะคะ น้ำเลือดหรือว่าพลาสมานะคะ จะประกอบไปด้วยน้ำประมาณร้อยละ 90 หรือว่า 91% นะคะ ซึ่งน้ำเลือดหรือว่าพลาสมานี้จะทำหน้าที่ลำเลียงเอนไซม์ ฮอร์โมน แก๊ส แร่ธาตุ วิตามิน แล้วก็สารอาหารประเภทต่างๆนะคะ ที่ผ่านการย่อยมาแล้วนะคะ ไปยังเซลล์ของร่างกายนะคะ แล้วก็จะรับของเสียจากเซลล์อย่างเช่น ยูเรีย แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำนะคะ ส่งไปกำจัดเพื่อออกนอกร่างกายค่ะค่ะ เรามาดูเซลล์เม็ดเลือดนะคะ เซลล์เม็ดเลือดจะประกอบด้วยเซลล์เม็ดเลือดแดงกับเซลล์เม็ดเลือดขาว แต่ว่าเรามาดูเซลล์เม็ดเลือดแดงกันก่อนนะคะ เซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะ จะมีลักษณะค่อนข้างกลมนะคะ ตรงกลางจะเว้าเข้าหากัน เซลล์เม็ดเลือดแดงจะไม่มีนิวเคลียสนะคะ แต่ว่าตอนสร้างใหม่ๆจะมีจากนั้นก็จะสลายหายไป องค์ประกอบส่วนใหญ่จะเป็นสารอาหารประเภทโปรตีนนะคะ หรือที่เรียกว่าฮีโมโกลบิน ซึ่งฮีโมโกลบินนี้นะคะจะทำให้เซลล์เม็ดเลือดแดงมีสีแดงนั่นเองค่ะ เซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะจะมีสมบัติในการรวมตัวกับแก๊สต่างๆได้ดี อย่างเช่น แก๊สออกซิเจน และก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ต่อมาเรามาดูหน้าที่ของเซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะ เซลล์เม็ดเลือดแดงจะทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส โดยจะลำเลียงแก๊สออกซิเจนนะคะ ไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็จะลำเลียงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากส่วนต่างๆของร่างกายกลับไปยังที่ปอดค่ะ แหล่งสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะ ก็คือไขกระดูก เซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะ จะมีอายุประมาณ 110-120 วัน จากนั้นก็จะถูกทำลายโดยตับและม้ามค่ะ ต่อมานะคะเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาว เซลล์เม็ดเลือดขาวจริงๆแล้วจะไม่มีสีนะคะ ในภาพก็จะเป็นสีที่เกิดจากการย้อมสีนะคะ เซลล์เม็ดเลือดขาวจะมีลักษณะค่อนข้างกลม ไม่มีสี มีนิวเคลียสนะคะ เซลล์เม็ดเลือดขาวจะมีหน้าที่ในการทำลายเชื้อโรคหรือว่าสารแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ร่างกายของเรานะคะ แหล่งสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวก็คือม้าม ไขกระดูก แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองค่ะ เซลล์เม็ดเลือดขาวจะมีอายุประมาณ 7-14 วัน ค่ะ และเกล็ดเลือดนะคะ เกล็ดเลือดไม่ใช่เซลล์นะคะ แต่ว่าเกล็ดเลือดจะเป็นชิ้นส่วนของเซลล์ เกล็ดเลือดนะคะจะมีรูปร่างกลมรีและแบนนะคะ จะมีอายุประมาณ 4 วัน เกล็ดเลือดจะทำหน้าที่ช่วยให้เลือดแข็งตัว เมื่อเราเกิดบาดแผลใช่ไหมคะ สมมุติว่าเราถูกมีดบาดที่นิ้ว และเกิดบาดแผล ซึ่งเกล็ดเลือดจะทำให้เลือดแข็งตัว และจะมีไฟบรินนะคะ จะทำหน้าที่เป็นตาข่ายหรือว่าเป็นร่างแหนะคะ มาอุดบาดแผลของเราทำให้เลือดหยุดไหลค่ะ